ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และลูกหลานที่รัก สำหรับวันนี้ก็มาพบกันในเรื่องของโพธิทัตตามเดิม มีความอยู่ว่าเมื่อท่านท้าวทศรถได้มีคำสั่งให้บรรดานาคทั้งหลายแสดงอาการต่างๆตามที่กล่าวแล้วในตอนต้น วันนี้ก็จะขอต่อไปเลยเพื่อไม่เป็นการซ้ำซาก บรรดาพวกนาคจึงได้พากันเข้าไปในเมืองพาราณสี แล้วก็ปฏิบัติตามรับสั่ง ไม่เบียดเบียนมนุษย์และคนใดเลย แต่ก็แผ่พังพานทั่วไป พวกสตรีก็เห็นผลนาคแผ่พังพาน ก็พากันหายใจฟู่ฟ้าใจหายใจคว่ำไปตามๆกัน ก็พากันร้องหวีดหวาดสะดุ้งเดือดร้อนทั่วไปทั้งเมือง แล้วก็พากันไปประชุมร้องทุกข์ทูลให้พระราชาพระราชทานธิดากับพญานาค ในตอนนี้ลูกหลานฟังไปแล้วอาจจะคิด ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ตามที่หลวงปู่เคยบอกว่านิสมะกรณังเสยโย ก่อนที่จะทำอะไรนะใคร่ครวญพิจารณาเสียก่อน ความจริงลูกของพระราชาทั้งสองพระองค์กลัวเต่า แต่ว่าคนทุกคนทำไมจึงไม่รู้จักว่าเต่านะมันเป็นสัตว์ที่มีพิษหรือไม่มีพิษ จึงไปคิดประทุษร้ายแก่เต่าอย่างนั้นที่ว่าการทำงานทุกอย่างขาดการพินิจพิจารณา ขาดการใคร่ครวญจึงได้เป็นอย่างนั้น ความจริงเต่าเพียงแค่ไปปล่อยแล้วก็หมดเรื่องกันไป ที่มันเข้าไปอยู่ในบ่อก็เพราะมันไม่รู้จะไปทางไหน นี่เราหากว่าเราจะคิดว่าคนทุกคน ที่เราเห็นว่าเขามีรูปร่างผอมกระร่องกระแร่งหน้าตาเซ่อซ่า คิดว่าคนนี้จะไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยแล้วก็หาทางกลั่นแกล้ง อย่าลืมว่าภาษิตโบราณที่กล่าวว่า ถ้าไม้ล้มแล้วจงข้าม ถ้าหากว่า คนล้มจงอย่าข้าม เป็นอันว่าจงอย่าประมาทในบุคคลที่คิดว่าเขาจะไม่เป็นเวรเป็นภัย การกระทำทุกอย่างนั้นอันดับแรกเราทำอย่างเป็นมิตรไว้ก่อน แต่ว่าถ้าเหลือวิสัยจริงๆนั่นคนก็จัดการไปตามหน้าที่แต่วิธีที่จะจัดการก็ควรจะใช้ปัญญา นี่เพราะเจ้าเต่ามันเจ็บใจ ที่ทำกับมันอย่างนั้นคิดจะฆ่ามันให้ตายไปนี่หาทางกลั่นแกล้งให้เกิดความเดือดร้อน เรื่องนี้ของบรรดาลูกหลานที่รักฟังแล้วก็ยังคิดแล้วก็พิจารณา ใช้ปัญญาท่องแท้ถึงกิริยาที่เราควรจะทำและการที่เราจะควรจะทำกับใคร ว่าควรจะทำสถานใดต้องใช้ปัญญาพิจารณาก่อน ไม่ใช่แต่ว่าเพียงประชุม ที่ประชุมลงมติว่ายังไงก็เอาอย่างนั้นดูคนที่เข้ามาประชุมเสียก่อนว่าเป็นคนดีหรือเป็นคนเลว ดูเจตนาเป็นสำคัญ ถ้าต่อไปนี้ก็คุยกันไปก่อน ส่วนบรรดานาคมานพทั้งสี่ ที่เป็นทูตนั้นก็ได้ตรงไปยังพระราชวังของพระเจ้าพาราณสี นี่ก็เหมือนกัน บรรดาคนที่เราสั่งไปใช้เกี่ยวกับกิจการนะดูนาคสี่ตนนี้ ความจริงพระราชาทางพาราณสีพูดไปนิดหน่อย ว่าคนกับงูจะเป็นผัวเป็นเมียกันได้ยังไงมันคนละเหล่าคนละตระกูล แต่เจ้าคนนี้ก็ไปต่อเติมส่งเสริมฉะนั้นการรับรายงานของคนต้องใช้ปัญญาพิจารณาด้วย รับฟังแล้วก็ต้องสอบสวนไต่สวนไม่ใช่รับฟังแล้วก็เชื่อ อย่างท้าวทศรถในเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าจะบกพร่องในสติสัมปชัญญะ และการพิจารณาอยู่มาก มันก็ไม่ดีเหมือนกัน รวมความไว้จุดนี้เราพบจุดที่ไม่ดีจงอย่าเอาไว้เป็นครูแต่ว่าจำไว้เป็นเครื่องละ เมื่อทูตทั้งสี่ตรงไปพระราชวังของพระเจ้าพาราณสี แล้วก็ตรงก็ห้องที่บรรทมของ เข้าไปในห้องพระบรรทม แผ่พังพานทำกริยาเหมือนจะฉกพระเศียรของพระเจ้าพาราณสี ซึ่งขณะนั้นกำลังยังบรรทมอยู่ เมื่อพระองค์ได้สดับเสียง ร่ำร้องทุกข์ของบรรดาชาวนครและพระราชและพระชายา ซ้ำยังได้ยินเสียงขู่คำรามของนาค มานพอีกทั้งสี่นั้นด้วย จึงได้ตัดสินพระทัยขึ้นว่าเรายอมยก นางสมุทชายแก่ท้าวทศรถแล้ว ตรัสดังนี้สี่ครั้ง พวกนาคทั้งหลายได้ฟังดังนั้นก็พากัน ถอยห่างออกจากพระนครไปประมาณ100 เส้น แล้วจึงได้เนรมิตเมืองขึ้นเมืองหนึ่ง งามตระการปานประหนึ่งเทพพระนคร แล้วส่งเครื่องบรรณาการไปถวายพระเจ้าพาราณสี เป็นการเตือนให้ส่งพระราชธิดามาไวๆพระเจ้าพาราณสีรับบรรณาการและตรัสว่าก็ขอให้ท่านจงกลับไปก่อน เราจะมอบ ราชธิดาให้อมาตย์พาไปส่งมา ท่านบรรดาพวกนาคปากันไปแล้วจึงได้ตรัสเรียกราชธิดาขึ้นมาบนปราสาทชั้นบน ชี้พระหัตถ์ให้ดูทางหน้าต่างพร้อมกับตรัสว่าลูกรัก จงดูนครนั้นเจ้าจะได้เป็นมเหสีของพระราชาผู้ครองนครนั้น เมืองนั้นก็อยู่ไม่ไกลนักเมื่อคิดถึงกันก็พอจะไปหามาสู่กันได้ เมื่อทรงตรัสให้พระราชธิดาเข้าพระทัยดีแล้ว ยังได้ทรงมอบให้อมาตย์พาไปส่ง ซึ่งได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรติได้รับพระราชทานรางวัลกลับมาเป็นมาก ความจริงเกิดเป็นผู้หญิงลูกของพระราชานี่ก็ลำบาก จะเลือกคนรักอย่างคนธรรมดานี่ก็เป็นไปไม่ได้ มันเป็นเรื่องของการบ้านการเมืองและลูกหลานที่รัก มันก็เป็นอย่างนี้แหละ เป็นอันว่านางนาครวีกาทั้งหลายก็แปลงเป็นมนุษย์ เหมือนเป็นนางบำเรอแวดล้อมพระราชธิดาอยู่เป็นอันมาก ฝ่ายนางสมุทชาพอบรรทมลงเหนือพระที่นอนอันเป็นทิพย์ ถูกทิพย์สัมผัสเข้าก็หลับทันที ท้าวทศรถจึงได้พาอุ้มนางหายไปพร้อมกับนาคบริษัท ทั้งปวง ไปปรากฏยังนาคพิภพทันทีเหมือนกัน พอพระนางสมุทชาตื่นขึ้น เห็นนาคพิภพซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นของทิพย์มีปราสาทประดับประดาไว้ด้วยแก้วแหวนเงินทอง พร้อมทั้งสวนนะ และก็สระมีทั้งสวนแล้วก็มีทั้งสระ ท่านบอกว่ามันงามเหมือนเทพนคร จึงได้ตรัสถามเหล่านางสุรางนางบำเรอว่าเมืองนี้เป็นเมืองของใคร นางบำเรอคือหญิงรับใช้ทั้งหลายเหล่านั้นจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระแม่เจ้า เมืองนี้เป็นพระเมืองพระราชาพระราชสวามีของพระแม่เจ้าพระเจ้าค่ะ สตรีที่มีบุญน้อยหาได้สมบัติเช่นนี้ไม่ พระแม่เจ้าเป็นผู้มีบุญมากที่สุดแล้ว บรรดานางสนมกำนัลทั้งหลายตอบ ฝ่ายท้าวทศรถได้ออกประกาศทั่วนาคพิภพว่า อย่าให้นาคตนใดแสดงเพศเป็นงูให้ปรากฏเป็นอันขาด ดังนั้นนาคพิภพนาคทั้งหลายที่ในกลายแสดงตน คือไม่มีใครกล้าจะแสดงตนเป็นงูให้ปรากฏ นาสมุทชาราชเทวีก็ทรงร่วมเสน่หากับท้าวทศรถอยู่ ในนาคพิภพด้วยความอภิรมย์สมนัตตลอดมา นี่ลูกหลานทั้งหลายคงจะสงสัย ว่านาคนี่เป็นคนได้ยังไง แต่ความจริงนาคนี่แบ่งเป็นสองประเภท นาคที่เป็นสัตว์เดรัจฉานจริงๆในประเภทหนึ่ง นาคที่มีสมรรถภาพคือมีความดีคล้ายเทวดาในประเภทหนึ่ง ตัวอย่างท่านเอกรปัตตนาคราชสมัยก่อน ท่านบวชเป็นพระจำพรรษาอายุถึง 20,000 ปี เวลาบวชใน 20,000 ปีคนสมัยนั้นมีอายุ 80,000 ปีได้ทำความดีในพระศาสนาไว้มากแต่ว่าไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า เจริญกรรมฐานอยู่ในป่าใกล้ชายทะเลในภูเขา วันหนึ่งเรือสำเภาแล่นมาช้าๆท่านอาบน้ำอยู่ก็โผล่ไปเกาะตะไคร่น้ำแต่ไคร่น้ำหลุดปรากฏว่าท่านเป็นอาบัติปาจิตตีย์ เพราะอาศัยความดีที่เจริญสมณธรรมตายแล้วควรจะตายเป็นเทวดาหรือว่าเป็นพรหม แต่ถ้าว่าไม่ได้แสดงอาบัติ กรรมนี้บันดาลให้ไปเกิดเป็นพญานาค แต่ว่ามีที่ประสมบัติเหมือนเทวดา สามารถจะแปลงเป็นคนก็ได้เช่นเดียวกับท้าวทศรถ เรื่องราวนี้มีปรากฏในพระพุทธศาสนา แต่ว่าลูกหลานมีความสงสัยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง ก็จงพยายามศึกษาความรู้ในพระศาสนาคือว่าจงอย่าศึกษาเฉพาะหนังสือ ใช้วิธีปฏิบัติ ให้ได้มโนมยิทธิคือมีฤทธิ์ทางใจ สามารถจะท่องเที่ยวไปในภพต่างๆได้ไปสวรรค์ก็ได้ไปพรหมก็ได้ไปนิพพานก็ได้ไปนรกก็ได้ไป นาคพิภพก็ได้อย่างนี้เราจะเห็นชัด เพราะว่าความรู้ที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคให้ไว้ ไม่ใช่สอนประเภททรงเดช ถ้าหากว่าทุกคนทำมโนมยิทธิได้ก็ไม่ต้องใช้เครื่องวิทยาศาสตร์พิสูจน์ทรัพย์ใต้ดิน อะไรมันมีอยู่ที่ไหนเราก็จะเห็นหมด ต้องการเห็นคนทั้งโลกทำอะไรกันอยู่เราก็สามารถทำได้ ใครทำดีทำชั่วอยู่ที่ไหนเราอยากจะรู้เมื่อไรเราก็ทำได้ ใครเขาด่าเขาชมกันไว้เรากี่หลายร้อยปีมาแล้วก็ตามต้องการจะรู้เราก็รู้ได้ อันนี้เป็นความรู้ทางพระพุทธศาสนาถ้าลูกหลานสงสัยก็ควรจะศึกษา แต่ว่าอย่าลืมว่าความรู้ทางพุทธศาสนาต้องใช้กำลังใจใหญ่กว่าเรื่องอื่น ฉะนั้นทางวิทยาศึกษาทางนี้จงอย่าใช้วัตถุ และจงอย่าคิดว่าระบบพระพุทธศาสนาเหมือนกับวิทยาศาสตร์ เป็นแต่เพียงแค่เปรียบเทียบเทียบเคียงกันได้เท่านั้น วิทยาศาสตร์เป็นด้านของวัตถุพระพุทธศาสนาเป็นด้านนามธรรม ถ้าทุกคนมีวิริยะอุตสาหะเอาจริงเอาจังทุกคนทำได้จริง ต่อไปขอบรรดาลูกหลานชายหญิงฟังกันต่อไป ต่อมาเมื่อนางสมุทชา มีพระราชโอรสกับท้าวทศรถสี่พระองค์คือ ท่านสุทัศนะหนึ่ง ท่านทัตตะหนึ่ง ท่านสุโภคะหนึ่งท่านอริ t ะหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่งบรรดานาคเล็กๆบริวารกระซิบบอกอริ t ะว่า มารดาของเจ้านะไม่ใช่นาคหรอกอริ t ะกุมารจึงทดลองดูว่าวันหนึ่งขณะกินนมอยู่ ก็นิรมิตกายให้เป็นงูเอาหางเข้าไปคลูดถูพระบาทของพระมารดา พระนางสมุทชัยเห็นอริ t ะเป็นงูก็ตกใจร้องกรีด ปัดตกลงไปกับพื้น เผอิญเล็บของนางประจิกเอาตาของอริ t ะแตก โลหิตไหล ท้าวทศรถได้ยินเสียงยิ่งถามว่าร้องทำไม พอรู้ว่าอริ t ะทำดังนั้นก็ขู่คำราม แล้วก็สั่งเอาไปประหารชีวิตเสียทันที พระนางสมุทชายังคงรักบุตรของตนอยู่จึงทูลขอโทษว่าข้าแต่ทูลกระหม่อมแก้วตาบุตรของหม่อมฉันปะทุคือแตกไปแล้วก็ขอได้โปรดประทานอภัยโทษได้เถิด ท้าวทศรถจึงยอมยกโทษให้ นางสมุติธาเทวีจึงได้ทราบว่า ทราบนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาว่า ในที่ตนอยู่ที่นี้เป็นนาคพิภพ แต่ก็ไม่เป็นไร พอมีลูกทั้งสี่คนแล้วก็เลิกกลัวกันได้แล้ว ต่อมาท้าวทศรถได้แบ่งสมบัติให้แก่พระราชโอรสทั้งสี่เท่าๆกัน โดยต่างคนต่างปกครองอยู่คนละเขต บุตรทั้งสามนอกจากนั้นท่านทัตตะ ย่อมพากันมาเฝ้าพระราชบิดาพระราชมารดาเดือนละครั้ง ส่วนทัตตะมาเยี่ยมทุกกึ่งเดือนคนอื่นเขามาเดือนละหน แต่ว่าท่านทัตตะเนี่ยมาครึ่งเดือนมาหนึ่งครั้ง ทั้งได้ช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่เนืองๆแล้วก็ยังขึ้นไปเฝ้าท้าววิรุณปักษ์มหาราช กับพระราชบิดาเสมอๆปัญหาที่เกิดขึ้นในสำนักของท้าววิรุณปักษ์ มหาราช ที่เกิดขึ้นนั้น ก็ได้ท่านทัตตะช่วยแก้ไขด้วย เพราะว่ามีความฉลาดมีความสามารถเป็นพิเศษสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ดี เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างเทวดาซึ่งไม่มีใครแก้ไขได้ ท่านทัตตะกุมารก็ได้ถูกเชิญให้ขึ้นไป นั่งบัลลังก์ ช่วยแก้ปัญหานั้น ในที่สุดท้าวสกะเทวราชก็คือพระอินทร์ เห็นว่านันทัตตะเป็นผู้มีความปรีชาสามารถยอดเยี่ยม จึงได้พระราชทานนามให้ใหม่ ถือว่าให้เป็นเกียรติเรียกว่าภูริทัต แปลว่าท่านทัตตะผู้เรืองปัญญา เห็นไหม ภูริทัตนี่ความจริงเดิมทีเดียวชื่อว่าทัตตะ พระอินทร์เขาความจริงทหารของพระอินทร์เนี่ยมีอยู่สี่กองทัพ กองทัพที่หนึ่งคือท้าวทศรถ กองทัพที่สองคือท้าววิรุฬหก กองทัพที่สามท้าววิรุณปัก กองทัพที่สี่คือท้าวเวสสุวรรณ ถ้าสงสัยเรื่องนี้ก็ไม่ตอบ แล้วก็มีบางท่านก็บอกเรื่องนี้ไม่เป็นเรื่องจริง ขอบรรดาลูกหลานชายและหญิง จงใช้กำลังปัญญาของพวกเธอ และจงฝึกฝนความรู้ในด้านศาสนา อย่าใช้แต่อ่านตำราอย่างเดียว ดูตัวอย่างนักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาไม่ได้อ่านตำราอย่างเดียวเขาพิสูจน์เขาทดลองเขาฝึกหัดเขาก็ทำกัน ทำจริงทำจังด้วยการค้นคว้าจริงๆผลที่สุดสิ่งที่เขาต้องการก็สำเร็จผล อย่างโลกพระจันทร์เป็นโลกอยู่ที่ไกลแสนไกลนักวิทยาศาสตร์ก็สามารถไปได้ คลื่นวิทยุหรือภาพโทรทัศน์ที่ส่งไปมันคิดพิจารณาแล้วดูว่าจะเกินวิสัยที่เราจะทำได้เขาก็ทำได้ แล้วเขาไม่ใช่นั่งอ่านตำราแล้วก็มานั่งวินิจฉัย ความรู้ในพระพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกัน หลวงปู่ขอยืนยัน ว่าเวลานี้ที่บันทึกอยู่นี่เป็นวันที่ 24 พฤศจิกายน 2521 คนที่ได้ปริญญาทางโลกจากมหาวิทยาลัยต่างๆพากันฝึกความรู้ทางพระพุทธศาสนา สามารถยกจิตหรือยกกายภายในไปท่องเที่ยวในภพต่างๆได้เยอะแยะแล้ว นี่คนประเภทนี้เขาเอาดีกันจริงๆแค่รู้ทั้งทางโลกแล้วก็รู้ทั้งทางธรรมมันก็หมดความสงสัย ถ้าเราจะเป็นคนดีจริงๆเขาต้องทำอย่างนี้ เป็นแต่เพียงเขาได้ยินเขาพูดว่าอย่างนั้นดีอย่างนี้ทำได้แล้วก็มานั่งวินิจฉัย ว่าเราทำมันได้อย่างนี้มันโกหกอย่างนี้เขาเรียกกันว่าคนเลว คนหาสาระไม่ได้ถ้าภาษาโบราณเขาเรียกคนประเภทเหยียบขี้ไก่ไม่พอ คือไม่เอาอะไรดีขอบรรดาลูกหลานที่รักของหลวงปู่ จงอย่าเป็นคนอย่างคนประเภทนี้เป็นคนดีที่เอาจริง มีกำลังใจเข้มแข็ง เราสามารถจะพิสูจน์กรณีต่างๆที่เราจะสงสัยได้มันไม่เกินวิสัยของคนถ้าเราเป็นคน เป็นอันว่าเมื่อท่านภูริ ทัตตะเข้าไปเฝ้าท้าวสักกะเทวราชคือพระอินทร์ แลเห็นเวทยวิมานหรือวิมานปราสาทนะ เวทยันตปราสาทงดงามพรั่งพร้อมเลยนางเทพอัปสร เป็นที่รื่นรมใจอย่างยิ่ง ก็มีความรักใคร่ในเทวโลก ที่ว่าการที่ จะเป็นนาค มีกบมีเขียดเป็นอาหาร เช่นตัวเราขนาดนี้เป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาเช่นเลย เราจะกลับลงไปยังนาคพิภพ แล้วตั้งใจรักษาอุโบสถ ก็จะเป็นหนทางให้มาเกิดในเทวโลกนี้ได้ ครั้นกลับลงมาถึงนาคพิภพแล้วจึงเข้าไปทูลพระชนกชนนีขอลาไปรักษาพระอุโบสถ พระชนกชนนีก็ตอบอนุญาต แต่ขออย่าไปรักษาภายนอก จงรักษาอยู่ในวิมานว่างเปล่าเสียแห่งหนึ่งในนาคพิภพนี้ เพราะว่านาค ออกไปนอกพิภพแล้วมักจะมีภัยเกิดขึ้นได้มาก ท่านภูริทัตกุมารก็รับคำแล้วก็ไปรักษาอุโบสถอยู่ในวิมานว่างเปล่าในพระราชอุทยาน ฝ่ายนางนาควิกาทั้งหลาย ก็พากันถือเครื่องดนตรีต่างๆไปห้อมล้อมขับกล่อมอยู่เป็นการเอาใจ ท่านภูริทัตกุมารคิดว่าเราต้องการรักษาอุโบสถในสถานที่เช่นนี้ ก็คงทำไม่ได้ดีถึงที่สุด เราจะรักษาอุโบสถในเมืองมนุษย์คิดดังนั้นแล้วก็จึงไม่ได้ลาพระราชทนพระชนกชนนี คือไม่ได้ลาพ่อไม่ได้ลาแม่เพราะกลัวว่าจะห้ามปราม เพียงแต่เรียกชายาเข้ามาสั่งว่าเจ้าจงไปรักษาอุโบสถว่าเราจะไปรักษาอุโบสถในมนุษย์โลก จะขดขนขนดกายนอนบนจอมปลวก ใกล้ต้นไทรใหญ่ริมแม่น้ำยุวนา เมื่อเรารักษาตลอดคืนแล้วเวลารุ่งขึ้นได้รุณ ผู้เจ้าจงเป็นเวรกันนะเวรละ10 คน ไปรับเรา มายังนาคพิภพนี้ นี่เป็นคำสั่ง นี่อย่าลืมนะต้องดูท่านโพธิทัตท่านโพธิทัตได้เห็นสมบัติของพระอินทร์ และท่านก็อยากจะได้สมบัติอย่างนั้นบ้างท่านก็ทำอย่างพระอินทร์เพราะว่าคนที่จะเป็นเทวดาได้ก็ต้องรักษาศีล และขอบรรดาลูกหลานทั้งหลายจงอย่าอ้างว่าสังคมไม่นิยมศีล ถ้ารักษาศีลแล้วก็สังคมจะบกพร่อง อย่าเป็นคนไม่กว้างขวางในสังคม อย่างนี้มันเป็นอารมณ์ของคนเลว ไม่ว่าอะไรทั้งหมดทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมเราต้องพิสูจน์ให้พบความเป็นจริง ขอลูกหลานชายหญิงฟังกันต่อไป เมื่อท่านภูริทัตสั่งแล้วก็ตรงไปสู่ที่หมาย บนกำหนดขดกายเข้าบนเป็นนอนอยู่เป็นจอมปลวก อธิษฐานุโบสถศีล ประกอบไปด้วยองค์สี่ว่า ผู้ใดต้องการหนังก็ดี ต้องการเอ็นก็ดี ต้องการกระดูกก็ดี ต้องการเลื่อยก็ดี จงนำมาไปตามต้องการเถิด ความจริงท่านรักษาอุโบสถซึ่งมีองค์8ประการ แต่ถ้าว่าการอธิษฐานของท่านอย่างนี้เป็นการสละชีวิตเพื่อประโยชน์แก่คนอื่น โดยไม่เสียดายชีวิตนี่บังเอิญท่านปรารถนาพุทธภูมิ นะท่านภูริทัตนี่ก็คือพระพุทธเจ้าที่ทรงพระนามว่าพระสมณโคดม เมื่อบำเพ็ญบารมีในขั้นปรมัตถบารมี ถ้ากำลังใจอย่างนี้ของทุกคนมีอยู่ถ้าเป็นสาวกปรารถนาเป็นสาวกทุกคนก็เป็นพระอรหันต์หมด ขอบรรดาลูกหลานที่รักที่ปฏิบัติในสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา ตรงทำกำลังใจได้อย่างนี้ทุกคนจะเข้าถึงอนาถผลในชาตินี้ และก็ทรงนิรมิตกายให้เล็กเท่ากับงอนไถ ความจริงนาคนี่ใหญ่มาก นอนรักษาอุโบสถอยู่พอรุ่งอรุณขึ้นนางนาคริกาทั้งหลาย10 นาง ก็พากันมาปรนนิบัติ และพาไปยังนาคพิภพ ท่านภูริทัตกุมารรักษาอุโบสถพิธีนี้อยู่ช้านาน เวลาเหลืออีก2 นาทีเศษเอาว่าไปอีกนิดหนึ่ง ในครั้งนั้นยังมีพราหมณ์ เนสาทผู้หนึ่ง บ้านอยู่ใกล้ประตูเมืองพาราณสี ออกป่าไปกับลูกชายชื่อว่าโสมทัต เพื่อจะล่าสัตว์ จะหาเนื้อมาขายเลี้ยงชีพวันหนึ่ง ท่านบอกว่าพราหมณ์กับบุตรออกป่าไปได้ หมายว่า ไปไม่ได้อะไรมันเลย จึงปรึกษากับบุตรจึงปรึกษากับลูกชายว่าโสมทัต ถ้าเรากลับไปมือเปล่าแม่ของเจ้าก็จะโกรธเรา เราจะต้องหาสัตว์สักตัวหนึ่งติดมือไปให้ได้ ปรึกษากันแล้วก็บ่ายหน้าตรงไปที่จอมปลวกที่ท่านภูริทัตนอนอยู่ พบรอยเท้าเนื้อต่างๆที่ลงไปดื่มน้ำที่แม่น้ำยุวนา ท่านพรานเนสาจึงได้บอกลูกชายว่าพบทางเนื้อแล้ว เจ้าจงถอยออกไปเราจะยิงเนื้อที่มาดื่มน้ำที่นี่ แล้วก็บอกให้หยิบลูกธนู ไปยืนแฝงโคนไม้แอบโคนไม้อยู่ต้นหนึ่ง คอยดูจนถึงเวลาเย็นก็มีเนื้อตัวหนึ่ง จะมาดื่มน้ำกิน พราหมณ์เนสาทได้ยินก็ถูกเนื้อตัวนั้น ก็ยิงเนื้อตัวนั้นด้วยลูกศร เป็นอันว่า ทำให้เนื้อตกใจวิ่งไปแล้วล้มลงบิดากบฏก็ไล่ตามไปทันที จึงได้แล่เนื้อใส่หาบเดินออกจากป่าก็พอดีพระอาทิตย์ตกดิน จึงปรึกษากันว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่ควรจะไป เราก็ควรจะพักอยู่ที่นี่ก่อนเถิด แล้วก็เนื้อวางไว้พากันขึ้นไปนอนอยู่บนคบต้นไม้บรรดาลูกหลานที่รัก ก็เป็นเวลาพอดีมองดูดีดูนาฬิกาหมดเวลาเสร็จแล้ววันนี้ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่ท่านเจ้าหน้าที่สถานีที่เมตตาทุกคน และจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและบรรดาลูกหลานที่รักทุกท่านสวัสดี